ข้อต่อมานะคะห้าข้อที่คุณควรสังเกตเมื่อคุณเริ่มเปิดกล้องกับฝรั่งต่างชาตินะคะ สิ่งที่คุณสังเกตมีอะไรบ้าง แล้วก็พิมพ์จะมาวิเคราะห์เคสของป้าเค นะคะ เคสของป้าเคแกไปเดทแล้วนะคะ แล้วความสัมพันธ์มันไปแบบไหน พิมพ์จะมาวิเคราะห์นะคะ เนื่องจากพิมพ์วิเคราะห์เคสป้าเคเพราะว่า ค่อนข้างที่จะสนิทกันนะคะ เลยขอแกเอา story มา เคสที่พิมพ์จะมาเล่าวันนี้นะคะ ก็คือเคสแรกนะคือค่ะก็คือห้าข้อคิดให้ดีก่อนคบผู้ชายแบบนี้ หลังจากที่เมื่อเช้า พิมพ์มีโอกาสได้พูดคุยกับพี่คนหนึ่ง นะคะ พี่คนหนึ่งแล้วก็คือแกเป็นข้าราชการ พิมพ์ได้ขออนุญาตแกหรอกว่าจะเอาเคสมาวิเคราะห์นะ แต่พิมพ์อยากจะให้เป็นไอเดียสำหรับในหลายคนนะ ก็คือว่าเขาได้มีโอกาสได้เข้าไปเล่นเว็บของฟิลิปปินส์นะคะ มันก็จะมีฟิลิปปินส์คิวปิดนะคะ ที่เป็นบริษัทเดียวกันกับไทยคิวปิดพวกนี้นะคะ แต่เขาเปิดเป็นอของฟิลิปปินส์นะคะ แกเข้าไปเล่นแล้วแกมีโอกาสได้แชทกับผู้ชาย อยู่สามเดือน แชทกับผู้ชายจากอเมริกาอยู่สามเดือน แล้วแกรู้สึกผูกพันนะคะ แล้วแกรู้สึกผูกพัน แล้วทีนี้แกก็ถามพิมพ์มาเยอะ พิมพ์ก็ตอบแกไปแกก็เงียบไป <laughs> นะคะ ก็คือข้อแรกนะ คุณคิดให้ดีก่อนนะ กับเคสนี้นะ พิมพ์วิเคราะห์มานะคะว่า ว่าคุณจะคบผู้ชายแบบนี้นะคะหนึ่งละผู้ชายที่คุณต้องวิ่งตามตลอด เคสนี้นะ เป็นพิมพ์นะพิมพ์เทมันตั้งนานแล้วค่ะ พิมพ์ไม่คุยถึงสามเดือนนะหาเป็นพิมพ์นะนะคะ เพราะอะไรเพราะว่าเคสนี้นะแกต้องรายงานตัวทุกหนึ่งถึงสองชั่วโมง ก็ต้องส่งไปหากส่งไปช้าผู้ชายก็เวียงก็วีนก็โมโหนะคะ คือเขาเป็นอะไรอ่ะเขาเป็นอะไรกับเรา การที่คุณให้ผู้ชายนะ เราต้องวิ่งตามเขาเหมือนว่าเราอยากไปคุยกับเขาอะ ผู้ชาย treat เรานะมัน different way นะคะ ในทิศทางที่ต่างกันคุณคิดดูนะว่าหากให้ผู้หากให้เรารายงานตัวทุกหนึ่งถึงสองชั่วโมง นี่ยังไม่ได้เป็นแฟนกันนะ นี่แค่คนคุยทางออนไลน์ หากคุณมาเป็นแฟนกันแล้วคุณมันจะขนาดไหน นะคะ มันจะขนาดไหน ดังนั้นนะพิมบอกเลยนะคะ ว่าหากเราต้องไปรายงานตัวทุกหนึ่งถึงสองชั่วโมงคุณคิดให้ดีๆ คิดให้ดีๆเลยว่ามันใช่หรือเปล่าอ่ะ เราจะต้องมันแกบอกว่าบางวันแกยุ่งแกทำงานอะไรแต่ผู้ชายก็จะโมโหโกรธามาก ที่ผู้หญิงไม่แจ้งไม่รายงานตัว ผู้ชายก็จะว่าผู้หญิงคุยกับผู้ชายหลายคนก็จะว่านู่นนี่นั่น คืออะไรอ่ะนะคะสถานะแค่คนคุย แกบอกว่าแกรู้สึกผูกพันแกรู้สึกชอบก็ใช่ นั่นคือโลกออนไลน์ แต่คุณยังไม่เจอความจริงโลกของความเป็นจริง นี่มันคือ red flag ตั้งแต่แรก ผู้หญิงในหลายคนยอม เพราะหนึ่งละไม่มีคนคุยสองละกลัวที่แบบว่า เรารู้สึกชอบเขาเรารู้สึกผูกพันเราไม่อยากเสียเขาไปแต่คุณลองมาคิดให้ดีๆคิดให้รอบตลบนะว่าแล้วแล้วคุณน่ะจะต้องทำแบบนี้ตลอดไปไหมหากคุณหยุดแล้วผู้ชายเขาจะวิ่งตามคุณไหมแล้วผู้ชายมันต้องรายงานตัวเหมือนกันไหมเวลาจะปฏิบัติน่ะมันต้องทั้งสองทางนะคะคุณลองหยุดดูคุณลองไม่อ่ารายงานตัวที่จะเป็นอะไรผู้ชายจะลงแดงตายไหมดังนั้นนะพิมจะบอกนะคะว่านี่คือ red flag อันแรกนะคะที่ต้องรายงานตัวทุกชั่วโมงที่มันไม่ใช่แล้วนะคะข้อที่สองนะคะผู้ชายที่ควบคุมคุณกรณีนี้นะมันคือการควบคุมควบคุมไกลๆคุณคิดดูนะนี่แค่การคุยมันยังใช้ชีวิตคู่ด้วยกันยังไม่ได้ตกลงเป็นแฟนกันยังไม่เจอกันในชีวิตจริงด้วยซ้ำผู้ชายยังควบคุมคุณไกลๆเลยนะคะทำไมอ่ะทำไมเราต้องปล่อยให้ผู้ชายควบคุมเราชีวิตคุณจะไม่มีความสุขนะคุณจำไว้นะต่อให้คุณมาแต่งงานมาใช้ชีวิตคู่ด้วยกันคุณก็จะไม่มีความสุขคนเรานะเวลาเราเลือกใครสักคนไม่ว่าจะฝรั่งหรือว่าคนไทยหรือว่าชาติไหนก็ตามเราต้องการใช้ชีวิตคู่กับเขาอย่างมีความสุขแต่หากเราเขาควบคุมเราคุณคิดว่าคุณจะมีความสุขไหมผู้ชายห้ามนู่นห้ามนี่ห้ามนั่นนะคะควบคุมพฤติกรรมเราเราต้องทำตามนี้เราต้องทำตามคำสั่งของเขาในขณะเดียวกันแล้วผู้ชายทำตามคำสั่งของเราไหมนะคะดังนั้นพิมพ์จะบอกนะคะอย่าให้ผู้ชายควบคุมคุณคุณจะไม่มีความสุขยิ่งคุณมาอยู่ต่างประเทศนะจำไว้เสมอนะยิ่งเราใช้ภาษาอังกฤษหรือว่าใช้ภาษาอื่นนะเวลาเรามาอยู่ต่างประเทศภาษาคุณอ่อนผู้ชายจะยิ่งเหยียบหัวคุณมากกว่าเดิมเขาจะมองว่าเราโง่กว่าเขาทั้งๆที่ว่าภาษาอังกฤษนะหรือว่าภาษาอื่นนะเราเรียนรู้ได้แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เราใช้ภาษาอื่นแล้วเราไปอยู่ในประเทศเขาผู้ชายจะมองว่าเราโง่ทันทีดังนั้นอย่าให้ผู้ชายควบคุมคุณนะคะคุณจำไว้นะบางคนอาจจะยอมเพราะว่าเขาให้เงินบางคนอาจจะยอมเพราะว่าเอ้ยอ่าเรารักเขาชอบเขาแต่สุดท้ายท้ายสุดมันจะไม่ work out ใน long term มันไม่ work out พิมพ์เห็นแล้วนะคะในหลายคนที่แบบว่าเฮ้ยเหมือนมันจะไปด้วยดีนะสุดท้ายมันก็ไปได้ด้วยไม่ดีบางคนผู้หญิงบางคนนะมาอยู่ต่างประเทศถึงขนาดต้องจ้างทนายฟ้องหย่าเพราะทนไม่ไหวมีน้องคนหนึ่งนะนะคะก็คือเขาอ่ะแต่งงานกับฝอสูงวัยก็เหมือนดีนะนะคะก็เหมือนรักชอบดีแต่ผู้ชายควบคุมมากผู้ชายตามจิตก็คือกลัวเมียเนี่ยนะคะจะไปหาผู้ชายที่อายุน้อยกว่าจะทำงานก็ต้องให้ผู้หญิงนี่ทำงานที่ร้านนี้นะเขาต้องมารับมาส่งมาคือในในหลายคือเราไม่มีเวลาแล้วมีพื้นที่ส่วนตัวของเรานะคะดังนั้นนะคะอย่านะและอีกอย่างนะมันเคยมีเคสที่ผู้หญิงคนหนึ่งมาคอมเมนต์เจ้าตัวน่ะคบกับผู้ชายแล้วผู้ชายน่ะระแวงเป็นคนพารานอยอ่ะติดกล้องวงจรปิดทั้งบ้านเพื่อดูผู้หญิง หากจะต้องโทรมาก็ต้องโทรกลับ หากไม่ได้รับสาย พอมาใช้ชีวิตคู่ด้วยกันนรกดีๆ นรกดีๆ ไม่มีใครกล้ามาพูดคุยด้วยเพื่อนฝูงมาพูดคุยด้วยก็จะทะเลาะเบาะแว้งกันหาว่าเมียนี่แอบแชทกับผู้ชายคนอื่นนู่นนี่นั่นประสาทแดกพิมพูดเลยนะนะคะ ข้อต่อมานะคะ ข้อที่สามผู้ชายขี้โรคเคสของพี่คนนี้นะแกบอกว่าผู้ชายนะเข้าโรงพยาบาลทุกเดือน Why คือคุณจำไว้นะว่า หากผู้ชายขี้โรคนะคะเขาป่วยนะ คุณต้องมาพยาบาล คุณต้องมาดูแลมันคุณ happy กับตรงนั้นไหมนะคะคุณ happy ไหม คือบางครั้งนะเราเรามีสิทธิ์เลือกพิมพ์พูดอย่างนี้นะ เราเรามีสิทธิ์เลือกเลือกคนที่ดีที่สุดเลือกคนที่ว่าเราโอเค คุณจะ happy ไหมหากผู้ชายป่วยติดตัวติดเตียงแล้วคุณจะต้องมานั่งอ่าเป็นพยาบาลดูแลเขา คุณ happy ตรงนั้น หากคุณ happy คุณก็ move อ่าคุณก็คบต่อไปแต่หากคุณไม่ happy คุณต้อง move on หากเป็นพิมพ์นะหากพิมพ์มีทางพิมพ์คิดว่าพิมพ์มีทางเลือกเสมอนะคนเรานะ คนที่บอกว่าตัวเองไม่มีทางเลือกคือคุณไม่คิดจะเลือก นะคะทุกคนมีทางเลือกเสมอนะหากเป็นพิมพ์พิมพ์จะไม่เลือกนะ พิมพ์จะไม่เลือก เพราะอะไรเพราะคนขี้ป่วยคนขี้โรคนะนะคะ ป่วยขี้หงุดหงิดขี้วายอย่างเงี้ยเราใช้ชีวิตคู่คู่กับเขาลำบากนะคะ ข้อต่อมานะคะ ผู้ชายที่ไม่เปิดเผยความลับ คือเราคุยหรือว่าคบกับเขามาได้เหมือนมันเคยมีกรณีที่แบบว่าคุยกันมาหกเดือนเหมือนตัวเองไม่รู้จักอะไรเลย คือไม่รู้จักอะไรผู้ชายเลยเหมือนกับเคสป้าเคใช่ไหมนะคะเคสป้าเค ป้าเคบอกว่าป้าเคแชทกับผู้ชายคนนี้มาสองปี แทบจะนับข้อความแชทได้เลย ก็คือเหมือนเราไม่รู้จักตัวตนผู้ชายเลยอะ การที่เราจะพัฒพัฒนาความสัมพันธ์ไปได้ เราต้องรู้จักตัวตนผู้ชายนะ หากเรารู้สึกว่าเราแชทมาห้าเดือนหกเดือน แล้วเราไม่รู้จักตัวตนอะไรผู้ชายเลยผู้ชายไม่เคยเปิดเอ่ยปากพูดอะไรบางครั้งเราเราเล่า story ของเราเรื่องราวของเราผู้ชายก็ไม่คิดที่จะเล่า story ของเขาก็คือเหมือนเราไม่รู้จักตัวตนของเขาเลย การที่เขาไม่พูดนะไม่ได้หมายความว่าเขาโกหกนะ แต่เราเขาไม่เปิด ตัวตนของเขาให้เราเข้าไปในโลกของเขา คนแบบนี้นะใช้ชีวิตคู่ด้วยยาก คุณคิดให้ดีๆนะพิมพ์ให้เต็มที่เลยนะหกเดือน หกเดือนหากคุณไม่รู้จักตัวตนผู้ชายเลย ผู้ชายไม่คิดที่จะเปิดเผยอะไรให้คุณเลยนะ เทไม่ต้องรอนะคะ ข้อที่ห้านะคะ ผู้ชายที่ไม่ยอมเปิดเผยคุณ เหมือนอย่างเคสที่พิมพ์ออกคลิปไปใช่ไหมนะคะออกคลิปไปที่บอกว่า สามข้อที่สามีฝรั่งไม่ยอมพาไปที่ต่างประเทศ ในพิมพ์ไปลง TikTok นะผู้หญิงที่แต่งงานมาในต่างจากต่างประเทศในต่างประเทศนะ TikTok พิมพ์นะส่วนมากจะคนที่ตามนะจะเป็นผู้หญิงที่อยู่ต่างประเทศ เขาจะพูดเป็นเสียงเดียวกันเลยว่ามันมันไม่ใช่ การที่เราคบหากับใครสักคนหนึ่งนะ เราต้องรู้ถิ่นกำเนิดรู้จักต้นตอที่แท้จริงของเขา ผู้ชายหากกล้าเปิดเผยกับคุณนะว่า เขาอยู่กินยังไง เขาจะเอาคุณไปต่างประเทศเคสนั้นน่ะคบหาจดทะเบียนสมรสกัน อ่าอยู่ที่ไทยนะตั้งแปดปีผู้ชายไม่เคยคิดที่จะพาไปต่างประเทศ ผู้ชายบอกว่าใช้เงินเยอะแต่ผู้ชายยินดีที่จะมาไทย การมาไทยมันก็ใช้เงินเหมือนกัน คุณจำไว้นะคะว่าเงินไม่ถึงแสนคุณก็สามารถที่จะไปได้ เพื่อนพิมพ์ก่อนหน้านั้นเราเคยคบกับเด็ก คือผู้ชายนะไม่มีเงินนะ คือเขาเป็นเด็กไงเขาทำงานเขาได้รายได้น้อยเขาก็พยายามที่จะดิ้นรนเพื่อที่จะเอาแฟนเขาไปนะคะ คือดังนั้นนะมันไม่ make sense หากผู้ชายนะลับๆล่อๆล่อๆไม่เปิดเผยสถานะของคุณหรือว่าไม่เปิดเนี้ยนะคะ เทมันโลดนะคะ ไม่ต้องไปต่อนะพิมพูดเลยนะ เพราะอะไรเพราะมันจะเสียในระยะยาว การที่คุณจดทะเบียนสมรสในประเทศไทย บางประเทศนะ คุณจำไว้นะบางประเทศยกเว้นเอ่อเช่นสวีเดน คุณจดทะเบียนสมรสที่ไทย คุณไปยื่นรับรองที่สถานทูต แต่ว่าประเทศเขาอ่ะ มันต้องเอาเอกสารการจดทะเบียนสมรสน่ะ ไปรับรองที่เขตที่ต่างประเทศด้วย เพราะเราอยู่ที่ไทย พอวันหนึ่งสามีตายนะคะนะคะ คุณจะไม่สามารถที่จะได้อะไรเลยนะ อันนี้คือเคสของอ่าสวีเดนนะ อย่างเคสของอเมริกา เคสของอเมริกาเนี่ยหลายคนก็มาถามนะว่าเป็นผู้ชายไปขอใบรับรองโสดมาแล้ว เราจำเป็นต้องเอาไปไปแจ้งสถานทูตไหม แล้วแล้วสถานทูตเขาจะรู้ได้ยังไงว่าเอามาจดทะเบียนสมรสหรือไม่ การขอแค่ใบรับรองโสดคุณขอมาแล้วแปะไว้ข้างฝาหรือว่าคุณจดทะเบียนสมรสมาแล้วมาแปะไว้ข้างฝาเขามีทางที่จะรู้งานนะคุณต้องศึกษาแต่ละประเทศ ว่าประเทศนี้จดทะเบียนสมรสแล้วหากกรณีอยู่ที่ไทยสถานะบ้านเขาเป็นยังไง หากสวีเดนนะหากไม่ได้ไปรับรองที่เขตที่ประเทศเขานะ สถานะผู้ชายจะโสดที่ประเทศเขา และเขาก็สามารถที่จะจดทะเบียนสมรสกับผู้หญิงกับประเทศของเขาได้ อันนี้นะฝากไว้เป็นไอเดียให้กับในหลายๆคน เคสต่อมาที่พิมจะพูด